สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับลูกสาวคนเล็กบ้านสมเด็จนะคะ วันนี้หนูก็มีพระมาให้ท่านผู้ชมดูอีกแล้วเนาะ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง สาม เก้า เจ็ด สาม ศูนย์ เจ็ด นะคะ หรือว่าโทรก็เบอร์เดียวกันได้เลยนะคะ มาเริ่มกันที่องค์แรกกันเลยนะคะ วันนี้องค์แรกเนาะ สวยค่ะ มีฝังอัญมณีเนาะ ด้านหลังมีตะกรุด หนึ่งอันนะคะ เป็นลงรักทองเนาะ เรามาซูมกันดูชัดๆเลยนะคะ ว่าแบบเป็นยังไง เนื้อ เนื้อมีความแตกลายงานิดนึงเนาะ แล้วก็ฝังอัญมณี สวยค่ะ อัญมณีสวยนะคะ ด้านหลังเป็นฝังตะกรุดนะคะ นี่ค่ะ ถ้าใครสนใจองค์นี้นะคะ ปิดที่สามร้อยบาทค่ะ ติดต่อ ไอ ดี ไลน์ ได้เลยนะคะ ปิดที่สามร้อยบาทค่ะ สามร้อยบาทส่งฟรีนะคะทุกท่าน นี่ค่ะ นี่นะคะ ต่อไปนะคะ มาองค์ที่สองกันเลยค่ะ องค์ที่สองนี้นะคะ ไม่มีฝังอัญมณีเนาะ แต่ว่า กล้องเป็นอะไรสักครู่นะคะ ไม่มีฝังอัญมณีเนาะ แต่ว่าแบบเนื้อก็ดูสวยนะคะ เรามาซูมดูกันเลยค่ะ ด้านหลังนะคะ ท่านอื่นเขาอาจจะส่องกันด้านหน้าก่อนเนาะ อันนี้ส่องด้านหลังก่อนเนาะนะคะ ไม่เป็นไรเนาะแม่ค้าแบบ อุ๊ย อันนี้มีจีวรนะคะ จีวรนะคะ ใต้รักแร้จีวรชัดมากเลยค่ะ นะคะ จีวรเนาะ เห็นจีวรชัดมากค่ะ องค์นี้ สวยงามนะคะ องค์นี้หนูมองว่าสวยเลยล่ะค่ะ ดูนะคะ ดูที่จีวรค่ะ องค์นี้ปิดที่สามร้อยบาทเหมือนกันนะคะทุกท่าน นี่ค่ะ องค์นี้องค์ที่สองปิดที่สามร้อยบาทนะคะ ท่านไหนอยากได้ก็แคปรูปมาแจ้งที่ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง สาม เก้า เจ็ด สาม ศูนย์ เจ็ด นะคะ หรือว่าบอกหนูก็ได้ค่ะว่าองค์ที่หนึ่ง องค์ที่สอง อะไรอย่างนี้เนาะ หนูจะได้ หาพระที่ตรงกับที่ท่านอยากได้นะคะ วันนี้ หนูมีห้าองค์เนาะ อันนี้องค์ที่สองผ่านค่ะ ต่อไปนะคะ องค์ที่สามค่ะ อันนี้เป็นเนื้อมวลสารอะไรทุกท่านคอมเมนต์ได้นะคะ พอดีว่าแม่ค้าก็ไม่ค่อยจะรู้เนาะ แต่ว่า หนูก็ ค่อนข้างชื่นชอบในระดับหนึ่งนะคะ มาส่องดูเนื้อกันค่ะ อันนี้นะคะ เนื้อมวลสารอะไร แม่ค้าก็ไม่ทราบนะคะ แต่หนูมองว่าเนื้อค่อนข้างดีนะคะ เหมือนจะเป็นเนื้อผงใช่ไหมคะ ถ้าไม่ใช่ก็บอกกล่าวได้นะคะ พอดีว่าเป็นมือใหม่ค่ะ คุณพ่อบ้านสมเด็จบอกว่าให้ลองผิดลองถูกดูเองเนาะ นี่ค่ะ หนูก็ส่องไม่ค่อยจะเป็นเนาะ มือสั่นด้วยค่ะ ต้องขออภัยนะคะ คุณพ่อให้ คุณพ่อ คุณพ่อให้ลองผิดลองถูกเนาะ หนูก็หัดส่องเองนะคะ นะคะ คุณพ่อไม่ได้สอนละเอียดขนาดนั้น คุณพ่อสอนแค่ว่า เราต้องรู้จักหาเงินเนาะ ไม่ใช่มาขอพ่อตลอดอะไรอย่างนี้ พ่อก็ให้เครื่องมือทำมาหากินนะคะ แต่ไม่ให้ตังค์เลยนะคะ ขอตังค์พ่อ พ่อบอกไม่ให้ค่ะ ต้องมาทำงานเอาเองเนาะ นี่ค่ะ เป็นเนื้อสวยนะคะอันนี้ ใครอยากได้องค์นี้ก็ปิดที่สามร้อยบาทนะคะ ส่งฟรีค่ะ ปิดที่สามร้อยบาทส่งฟรีนะคะ นี่ค่ะ องค์นี้นะคะ มาองค์ต่อไปกันเลยนะคะ องค์นี้นะคะ องค์นี้เนื้อดูเก่าดูขลังนะคะ ขลังค่ะองค์นี้ เรามาเริ่มส่องกันที่ด้านหน้ากันเลยนะคะ เนื้อดูขลังดูเก่านะคะ ดูยังไงก็มีเสน่ห์ค่ะท่านผู้ชม ถ้าทุกท่านนะคะ สนใจองค์นี้นะคะ องค์ละสามร้อยบาทส่งฟรีนะคะ สามร้อยบาทส่งฟรีค่ะ องค์นี้หนูก็เรียกเนื้อไม่ถูกนะว่าเป็นมวลสารเนื้ออะไรเนาะ แต่ว่าดูขลังค่ะ ดูเก่า แล้วก็ดูผ่านการใช้งานมายาวนานเนาะ นี่ค่ะองค์นี้ ส่องก็ไม่ค่อยจะเป็นเนาะ มือก็สั่นนิดนึงนะคะ ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ถ้ามือสั่นนะคะ แต่หนูก็พยายามเนาะช่วงนี้ หนูก็พยายามที่จะส่องพระให้ท่านผู้ชมดูนะคะ ได้อย่างไม่มึนหัวและไม่เวียนหัวเนาะ อาจจะมือสั่นไปก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ องค์นี้ใครสนใจปิดที่สามร้อยบาทนะคะ สามร้อยบาทนะคะ สามร้อยบาทส่งฟรีค่ะ องค์นี้ค่ะ ผ่านค่ะ มาองค์ต่อไปกันเลยนะคะ องค์ต่อไปนี้นะคะ องค์ต่อไปนะคะ องค์นี้สวยค่ะ มีความแตกลายงาแล้วก็มีความเก่าอยู่ในระดับหนึ่งนะคะ นะคะ เรามาส่องดูด้านหน้ากันเลยนะคะ โอ้องค์นี้สวยนะคะ เนื้อพระค่อนข้างดีค่ะ เนื้อมวลสารของท่านนะคะ ค่อนข้างสวยและ ดึงดูดนะคะ มีความแตกลายงาแล้วก็ มีความเก่าอยู่ในระดับหนึ่งนะคะ ด้านหลังค่ะ ด้านหลังก็ เก่านะคะ เนื้อพระมีความขลังแล้วก็ น่าบูชามากๆเลยค่ะ องค์นี้ผ่านนะคะ ถ้าใครสนใจองค์นี้ องค์ละสามร้อยบาทส่งฟรีนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ ติดต่อ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง สาม เก้า เจ็ด สาม ศูนย์ เจ็ด หรือว่าโทร ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง สาม เก้า เจ็ด สาม ศูนย์ เจ็ด ได้เลยนะคะ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ